คลิปนี้เตจะมาแชร์ประสบการณ์การเล่าถึงช่างทำผมในมุมของเตนะเตขอพูดในฐานะคนที่เปิดร้านมา
คะ
สิบ ปีประสบการณ์ทำงานทั้งหมด
และ
สิบเจ็ด ปีครั้งที่มีการเปิดรับสมัครช่างทำผมมีโอกาสได้สัมภาษณ์งานช่างรุ่นใหม่ยังช่างรุ่นเก่า
ทุก เอง แต่
เตจะไม่แบ่งตามอายุไขนะคะ เตเปิดโอกาสให้ทุกรุ่นทุกวัยทุกเพศนะเตจะแบ่งช่างเป็นสองกลุ่มแล้วกันนะคะ
นะคะ
กลุ่มแรกจะเป็นกลุ่มน้องรุ่นใหม่
กลุ่ม
กลุ่มที่ทำงานตั้งแต่ สามถึงสิบ ปีนี้เตจะแบ่งเป็นสามประเภทนะประเภทแรกจะเป็นกลุ่มที่เก่งมีความสามารถแต่สิ่งที่ตามมาคืออีโก้โขนและศักดิ์ศรีที่อยู่บนบ่าบนคอเคยอยู่ร้านดังๆใหญ่ๆมานี้จะเชิดมากคิดว่าตัวเองหางานที่ไหนก็ได้แค่สื่อแค่แค่รายได้ที่จะได้รับ
กลุ่ม ค่ะ แต่ โค ถ้า กลุ่ม ไม่
ซึ่งก็มีข้อดีและข้อเสียนะคะ ส่วนประเภทที่สองจะเป็นประเภทที่อ่อนน้อมถ่อมตน ขี้กลัว ไม่กล้าตัดสินใจกลุ่มนี้บางทีก็แฝงด้วยฝีมือก็มีค่ะ
แต่
กลุ่มนี้จะสอนง่าย
ค่ะ
และจะรักองค์กร และมีทัศนคติไปในทางที่เป็นบวกมากกว่าประเภทสุดท้ายของกลุ่มนี้นะคะ
และประ
จะเป็นคนเก่งมีความสามารถมีความมั่นใจและมีความถ่อม ซึ่งประเภทนี้หายากมาก
ตน
เพราะว่าเขาจะอยู่ร้านนั้นยาวๆเลยค่ะ เขาจะไม่เปลี่ยนงานบ่อยเวลาเกิดปัญหาในร้านเขาจะไม่โทษใครเลยค่ะ
เวลา
นอกจากตัวเองก่อนจะเป็นนักพัฒนาตัวเองค่ะ
เขา
ที่เล่ามาทั้งหมดทั้งสามประเภทนะคะ
ค่ะ
ตัวเตเองเคยเป็นมาหมดแล้วค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่เริ่มเก่งมีอีโก้ จนต้องกลับไปถ่อมตัว ต้องฝึกตัวเองขึ้นมาให้อยู่ในจุดนี้ เตก็เลยมองขาดพอสมควรค่ะในการรับพนักงานทุกประเภททุกกลุ่มเตเปิดโอกาสให้เสมอนะคะ
แต่
เพราะเตเชื่อว่าคนเราพัฒนาได้ทุกคนค่ะทีนี้มาถึงกลุ่มที่สองค่ะ
ค่ะ
กลุ่มที่ประสบการณ์ ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี สี่สิบ ปีเฉลี่ยประมาณ
อายุ
สี่สิบถึงห้าสิบ ปีขึ้นไปกลุ่มนี้จะมีความยึดติดแบบเดิมๆสมัครจะบอกว่าพี่สามารถเรียนรู้ได้เปิดรับทุกอย่างพอมาทำงานจริงๆ
กลุ่ม เวลา แต่
พี่ๆกลุ่มนี้ส่วนใหญ่จะไม่วางแบบเก่าไว้และจะไม่รับแบบใหม่
ค่ะ
ส่วนมากพี่เขาจะมองว่าแบบที่เขาเคยทำมามันดีและถูกต้องแล้วกลุ่มนี้จะมีความแอบดื้อแฝงอยู่เยอะมากจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมหลายๆร้านจึงไม่รับ
กลุ่ม นี่
แต่ร้านเตรับนะคะ
นะคะ
แต่รับในช่วงที่เปิดโอกาสเท่านั้นรับมาแล้วพี่ๆไม่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้นพี่จะกลายเป็น
ถ้า พี่
BlackBerry หรือ iPhone รุ่นเก่าๆ ที่คนไม่นิยมใช้แล้ววันนี้ที่เตออกมาพูด
และ
เตไม่ได้มาพูดเพื่อว่าเตเป็นคนเก่งคนดี perfect ทุกอย่างเตอยู่ตั้งแต่
แต่
generation รุ่นเก่าเคยทำงานตั้งแต่สมัยไม่มีดัดดิจิตอลผมใช้แผ่นรองโลอบอาม่าดัดน้ำยาข้าวโพดอะไรอย่างนี้
เต ยืด ม้วน และที่
สำคัญเตเคยมีความคิดนิสัยเหมือนพี่ๆกลุ่มนี้เหมือนกัน ช่วงหนึ่งที่เตไม่เรียนรู้ทรงผมใหม่ๆอัปเดตว่าปัจจุบันคนนิยมอะไร
มี ไม่ เพราะ
เตคิดว่าสิ่งที่เตเป็นเตมีมันดีอยู่แล้วทำให้เตรู้สึกว่ามันเป็นช่วงขาลง
นั่น
เมื่อไหร่ที่เราบอกว่าเราเก่งแล้วดีแล้ว
ค่ะ
เมื่อนั้นคือเราเตรียมตัวเลย เราจะกลายเป็นช่างคนเก่ารุ่นเก่าที่โลกลืม
ค่ะ
และที่กล่าวมาทั้งหมดไม่ได้จะว่าร้ายหรือใส่ร้ายใครนะคะ อยากพัฒนาอาชีพช่างทำผมให้มันมีระดับขึ้นแค่รายได้นะคะ
ไม่ใช่
รวมถึงทัศนคติวิสัยทัศน์คุณภาพชีวิตการเป็นอยู่ด้วยซ้ำปัจจุบันโลกมันเปลี่ยนไปเยอะค่ะ
และ ค่ะ
ถ้าใครยังมีทัศนคติที่ยังเป็นลบอยู่แต่อิจฉาเพื่อนอะไรไม่พอใจก็เหวี่ยงก็วีน
ค่ะ คอย
ค่อยๆปรับนะคะ เพื่อความสุขของตัวเราเองเจริญพรค่ะ
จะ